สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนา มีโชคนะคะ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูหนึ่งปัจจุบันฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนประชานิเวศนะคะ แผนที่ดาวนะคะ เป็นสื่อการสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องดวงดาว สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ โดยกิจกรรมก็คือนักเรียนทุกคนนะคะ จะได้รับแผนที่ดาวคนละ 1 แผ่น พร้อมกับใบกิจกรรมคนละ 1 ใบนะคะ โดยในใบกิจกรรมเนี่ยจะระบุวันเวลาไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยใช้แผนที่ดาวในการหมุนหากลุ่มดาวในวันและเวลาที่เรากำหนดไว้นั่นเองค่ะ การใช้สื่อแผนที่ดาวในการดำเนินกิจกรรมการสอนเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นในใบงานนะคะ เราระบุว่าวันที่ 10 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิกานะคะ นักเรียนก็จะต้องเริ่มใช้แผนที่ดาวโดยการ หมุนสเกลเวลานะคะ ให้ตรงกับสเกลปฏิทินก็คือ เราจะเริ่มหมุนแผนที่ดาวไปทางทิศตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆจนถึงเวลาที่เราต้องการนะคะ เช่น นี่นะคะ เราจะเห็นว่าในใบงานระบุว่าวันที่ 10 ธันวาคมนะคะ เวลา 20 นาฬิกา เราก็จะหมุนสเกลเวลามาให้ตรงกับสเกลปฏิทินแบบนี้นะคะ อย่างหนึ่งที่ครูผู้สอนจะระบุในใบงานนะคะ ก็คือเป็นเส้นองศา เพื่อที่จะเป็นลด scope ลงมาค่ะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถดูได้ว่ากลุ่มดาวชนิดนั้นๆเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนนะคะ เช่น ในเส้นองศาระหว่าง 15 องศาถึง 30 องศาทิศตะวันออก วันที่ 10 ธันวาคมเวลา 20 นาฬิกา นักเรียนพบกลุ่มดาวใด เราก็จะเห็นเลยนะคะว่าทิศตะวันออกนะคะ ในระหว่างเส้นที่ 30 กับ 15 เนี่ย เราจะพบกลุ่มดาวนายพรานนะคะ ในใบงานนะคะ นอกเหนือจากจะมีข้อที่ครูประจำวิชาเนี่ยระบุเส้นองศาไว้ให้แล้ว ระบุทิศไว้ให้แล้วเนี่ย ยังจะมีบางข้อนะคะที่ครูเนี่ยไม่ได้ระบุไว้ให้ ก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้อง ระบุทิศนะคะที่พบกลุ่มดาวนั้น ระบุเส้นองศาที่พบกลุ่มดาวนั้นเองนะคะ